วันนี้จะมาสร้างบ้านที่อยู่ข้างหลังผมกันนะครับ อยากรู้ว่ามันสร้างยังไงจะไปดูกันเลย สิ่งที่ต้องมีนั่นก็คือ block of quartz เราจะใช้มันสร้างมันทั้งบ้านเลย เราจะสร้างห้องโถงก่อน ห้องโถงมีความกว้างที่ 10 บล็อก และยาวที่ 12 บล็อก เมื่อสร้างเสร็จแล้วเราจะสร้างห้องต่อไปที่ห้องต่อไปจะมีความกว้าง7คูณ7บล็อก เราจะเริ่มที่บล็อกที่ 4 ของหลังบ้าน มาทำต่อที่ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าจะมีความกว้างที่ 6 บล็อกและยาวที่ 4 บล็อก โดยเว้น 2 บล็อกจากส่วนของด้านหน้า จากนั้นสร้างผนังบ้านมันมีความสูงขึ้นมา 4 บล็อก เจาะผนังให้เป็นรอยประตู ส่วนความสูงแล้วแต่ความชอบเลย ทำผนังไว้เพื่อกั้นห้องแต่ละห้องไว้เพื่อจะได้แยกออกว่าห้องไหนเป็นห้องไหน โดยที่ผมจะเอาห้องนี้เป็นห้องน้ำ ส่วนอีกห้องนึงจะเป็นห้องครัว เสร็จแล้วก็ทำลวดลายของพื้น จะเอาเป็นไม้ก็ได้ จะเอาเป็นหินก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบนะ เสร็จแล้วก็มาใส่ประตู จะเอาประตูแบบไหนก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนเดิม วางประตูเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ทำหน้าต่างกันต่อเลย ต่อมาก็มาใส่กระจกในช่องหน้าต่างที่ทำเอาไว้ ชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว ต่อมาทำชั้นที่2เลย พื้นของชั้น2จะเป็นไม้สแลบ หรือเป็นหินสแลบก็ได้แล้วแต่ แล้วบันไดจะเอาเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนี้พื้นของชั้น2ก็เสร็จแล้ว ส่วนผนังก็เพิ่มออกมา4บล็อกเหมือนกับชั้น1นะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เกือบเสร็จหมดแล้ว ไปเตรียมของอย่างต่อไปกันต่อ เพื่อที่จะทำชั้น2 บันไดควอตซ์ กระจกแผ่น กระจกบล็อก Nether brick slab และ Nether brick block 5 อย่างสุดท้ายนี้คือ 5 อย่างสุดท้ายที่เราจะใช้ในการสร้างบ้านหลังนี้ ทำร่องหน้าต่างของหน้าบ้านและหลังบ้านให้เหมือนกัน เมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำกระจกเหมือนเดิมเหมือนกับชั้น1 แต่ก็เพิ่มระเบียงมาหน่อยนิดนึงก็ดีนะ เสร็จแล้วก็แปะกระจกไว้ แปะทุกบานเลยนะ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ก็มาใช้บล็อกนี้กันเลยดีกว่า Nether Brick Block เราจะใช้สร้างในส่วนของหน้าบ้าน ข้างนอกบ้านนั่นแหละ ทำให้มันยืดออกมาแบบนี้ ก็จะเป็นเพดานของบ้านด้วย แปะ Nether Brick Block ไว้รอบๆบ้าน ด้านล่าง ตรงกลาง แล้วก็ด้านบนเพดาน ในเมื่อพูดแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เท่านี้บ้านก็เสร็จแล้ว แค่ส่วนมากนะ เติมบันไดตรงนี้หน้าบ้านนิดนึง เท่านี้ก็เสร็จแล้ว หรือไม่ก็เติมกระจกตรงนี้สักนิดนึง ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก หรืออยากจะทำให้ในบ้านมันสว่างขึ้น ก็แค่ทำให้เพดานเป็นรูแล้วก็วางกระจกไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แต่ว่ายังไม่ต้องกด Subscribe เพราะว่าคุณยังไม่ได้ดูคลิปอื่น ถ้าดูคลิปอื่นแล้วชอบคลิปอื่นด้วยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ